สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมวิศวะบ้าบอลวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลและผองเพื่อนประจำวันที่ 22 สิงหาคมปี 2565 นะครับ ต้องบอกว่าฟุตบอลคู่เมื่อคืนนี่ ใครไม่ดูนี่ถือว่าพลาดเลยนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกสุดพลิกล็อกนะครับ ลีดเปิดเอลแลนโรดนะครับยำเชลซีไป 3-0 ครับ ส่วนในเคสใบแดงของคูลิบารี่นะครับก็เป็นการโดน2เหลืองนะครับ ซึ่งเป็นช่วงโดนท้ายเกมและไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับเกมละ ดูทรงก็ยังสไตล์เดิมๆนะครับคือเชลซีมีจังหวะมากมายแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับ ทีนี้พอโดนลีดสวนมาก็ เรียบร้อย 3-0 คู่ดึกคู่แมนซิตี้นี่ตอนแรกนี่แมนซิตี้นำเร็วนะครับ1-0ก่อนเลย ผมนี่คิดเลยครับเละแน่นอนนิวคาสเซิลไม่น่ารอด แต่ด้วยแบบผมว่าแมนซิตี้เขาเล่นแบบบุกแหลกเกิน ทีนี้พอโดนสวนก็เลยนับโดนแซง 2-1 ในครึ่งแรกนะครับ หลังแมนซิตี้ก็โดนแม็กซิแมงเผาหัวไปเรียบร้อยนะครับ เปิดครึ่งหลังมาก็ทิปเปียปั่นฟรีคิกสุดสวยนะครับนำเป็น 3-1 นะครับแต่ด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยมแล้วก็ศักยภาพที่ยอดเยี่ยมของแมนซิตี้ก็ตีเสมอกลับมา 3-3 จนได้นะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้สุดมันจริงๆนะครับ นิวคาสเซิลเปิดหน้าแรกเลย ก็ต้องขอบคุณนิวคาสเซิลนะครับ ที่หยุดฟอร์มมันร้อนแรงของทีมเต็งแชมป์ไว้ได้นะครับ ก็ตอนนี้อาร์เซนอลเป็นที่1แต่เพียงผู้เดียวนะครับที่ชนะรวดอยู่นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนปืนด้วยนะครับในช่วงแรกของฤดูกาลนี้ถ้าอาร์เตต้ายังสามารถคุมทีมให้เล่นได้ฟอร์มระดับนี้ไปตลอดทั้งฤดูกาลนะครับ แชมป์ก็น่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับ แต่เดี๋ยวรอเจอทีมใหญ่แล้วกันครับแล้วก็มาดูกันอีกทีว่าอาร์เซนอลจะ เล่นดีไหมนะครับเวลาเจอทีมใหญ่ด้วยกัน ก็คืนนี้นะครับจะมีศึก Monday Night นะครับเวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับ แมนยูเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งผู้ตัดสินในเกมนัดนี้นะครับก็คือไมเคิลโอลิเวอร์พูลนะครับ <laughs> การจัดตัวผู้เล่นนะครับก็เริ่มที่แมนยูนะครับสื่อคาดว่า อีริกเทนฮากอาจจะ drop แฮร์รี่แม็กควายนะครับใช้ราฟาเอลวารานส่วนที่เหลือทุกตำแหน่งก็อาจจะใช้มาลาเซียแทน ลุคชอนะครับทางด้านแบ็กซ้ายตัวจริง ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่เหลือก็น่าจะยังใช้ผู้เล่นเดิมอยู่นะครับสามประสานแดนหน้าก็จะเป็นซานโช พิโดแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับ ส่วนผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับก็เฟอร์มิโนหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับอาจจะได้ลงในนัดนี้นะครับเช่นเดียวกับนาบีเกต้านะครับอาจจะได้ลงในนัดนี้ แล้วก็เซนเตอร์จะเป็นฟานไดคู่กับโจโกเมนะครับ จากที่สื่อเขาคาดการณ์นะ เดี๋ยวก่อนแข่ง1ชั่วโมงก็มาดูรายชื่อนักเตะตัวจริงที่แท้จริงกันแล้วกันครับ โดย3ประสานแดนหน้าที่สื่อคาดการณ์ก็เป็น ดิอาร์ต เฟอร์มิโน ซาร่านะครับ คือถ้ามองจากตัวผู้เล่นนี่ค่อนข้างสูสีนะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าดูจากฟอร์มเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลชนะ ก็ลิเวอร์พูลก็ถือยังมีโชคดีเล็กน้อยนะครับ ที่คาเซมิโร่ก็ยังไม่สามารถลงเล่นในนัดนี้ได้นะครับ แต่ก็ ลิเวอร์พูลเวลาเจอทีมบ๊วยชอบติดคอ <coughs> หยอกๆนะครับเพื่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้มารอชมแล้วกันครับ ว่า ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะไปหรือจะทำได้แค่เสมอกันทั้งคู่นะครับ แต่ด้วยศักดิ์ศรีของแดงเดือดนะครับ คงไม่มีทีมใดยอมทีมใดแน่นอนครับ ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่แมนยูให้ความสนใจนะครับ ใช่ครับ ข่าวเกี่ยวกับแอนโทนีครับ ซึ่งอันเฟรด ชเรเดอร์นะครับ ผู้จัดการทีมของอาแจ็กนะครับ ได้ให้สัมภาษณ์กับESPN ของเนเธอร์แลนด์นะครับ เกี่ยวกับกรณีของแอนโทนีที่อยากจะย้ายมาอยู่แมนยูนะครับ ซึ่งเชเลเดอร์เขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจในตัวแอนโทนีนะครับ ถึงความอยากจะย้ายไปเล่นให้กับทีมใหญ่นะครับ แต่เขาก็อยากจะให้แอนโทนีคิดให้ดีนะครับ เพราะว่า แมนยูนั้นไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ถ้าคุณอยู่อาแจกก็อาจจะยังได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับ โอ้ทำเอาแฟนผีสะดุ้งกันเป็นแถบๆ <laughs> ผมไม่ได้เข้าข้างแมนยูนะ แต่ว่าถ้าต่อให้ถึงไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แต่ว่าถ้าย้ายมาแมนยูคุณก็มีโอกาส ดังระดับโลกมากกว่าอยู่อาแจกครับ อีกนิดเดียวครับ เด็กผี รอแมนยูเขายื่นข้อเสนอเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งใกล้จะได้ตัวแล้วใกล้จะได้ตัวแล้ว ต่อไปเป็นข่าวที่เป็นผลพวงจากนัดที่ลีดเปิดบ้านชนะเชลซีไป3-0นะครับ ซึ่งผู้ที่ทำประตูให้ลีดในประตูแรกนะครับ ที่ วิ่งไปตัดบอล เมนดี้แล้วก็วิ่งมายิงประตูแบบไม่มองโกนะครับ ซึ่งเป็นช็อตที่คล้ายๆเฟอร์มิโนยิงนะครับ ยิงแบบไม่มองโก ซึ่งแบรนเดนอารอนสันนะครับ เป็นดาวรุ่งของลีดตอนนี้นะครับ ซึ่งเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นเท่าที่เขาจำได้เขานั้นเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลนะครับ ถ้าเด็กเทพ FM คนนี้นะครับ ยังสามารถ สร้างผลงานได้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งกว่านี้ มีพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รับรองครับความฝันเป็นจริงแน่นอน ขอให้อนาคตเขาเทพแบบใน FM นะครับ ต่อไปเรามาฟังเจเก้นคล็อปพูดถึงนาบีเกต้ากันบ้างนะครับ ซึ่งเจเก้นคล็อปเขาออกปากว่าเขาไม่ได้มีความต้องการที่จะขายนาบีเกต้าออกจากทีมในเวลานี้นะครับ ซึ่งเขาคิดว่านาบีเกต้าก็อาจจะยังไม่มีความสนใจที่จะย้ายออกเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้า มันเกิดเหตุการณ์ที่นาบีเกต้าเขาต้องการที่จะย้ายออกขึ้นมาจริงๆนะครับ มันก็ต้องมี ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ เช่นอาจจะมี การซื้อขายนักเตะกองกลางตัวใหม่เข้ามาในทีมนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังถือว่าเป็นปัญหาคาราคาซังที่กำลังมีการพูดคุยกันระหว่างเอเย่นของ นาบีเกต้าแล้วก็ ทีมงานในลิเวอร์พูลนะครับ เพราะสัญญาของเกต้านั้น เหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวครับ คือจริงๆถ้าถึงมกราปีหน้านี้เขาก็สามารถเซ็นฟรีได้ละเซ็นไปทีมอื่นที่ไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกได้แล้วครับ แล้วก็เพียงแค่รอให้หมดสัญญาแล้วก็ย้ายตัวไปอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย แต่เจเก้นคล็อปเขาก็ยังเชื่อนะครับว่าลูกทีมเขาไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกนะครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเกต้าก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงนะครับ ในเกมที่พบกับฟูลแลมเขาก็ป่วยกระทันหัน ในเกมที่พบคริสตัลพาเลซเขาก็นั่งเป็นสำรองครับ แต่เขาคือยังไม่ฟิตเต็มร้อยครับ ก็จะมีนัดนี้ที่อาจจะมีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าเขาจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่าในนัดนี้ และเจเก้นคล็อปยังบอกทิ้งท้ายนะครับ เขาไม่ค่อยมีความสุขนะครับ ถ้ามันจำเป็นจะต้องขายนักเตะคนใดของเขาในช่วงก่อนเส้นตายนะครับ ของตลาดซื้อขายที่จะเกิดขึ้นในสิ้นเดือนนี้ครับ ก็หวังว่าใน เรื่องของสัญญาของเกต้าจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ หาข้อตกลงกันได้ระหว่างสองฝั่ง แล้วก็หาตัวเลขที่เหมาะสม เพราะเกต้าก็ถือว่าเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลคนหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างมีอาการบาดเจ็บมาแทบตลอด ทุกฤดูกาลเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณอีกเช่นเคยนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟังช่องของผมนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครมีคำแนะนำก็อีกเช่นเคยครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะนำไปพัฒนาคลิปให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ คืนนี้ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับ แดงเดือด ก็ดูกันนะครับ ใครจะสามารถรอดพ้นจากโซนตกชั้นได้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ กับผมวิศวะบ้าบอล